สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ เราก็มาโปรโมท แตงโมของเรานะครับ หลังจากที่เราเก็บ จากสวนมาสดๆนะครับเราก็เอามาวางแผงข้าง ถนนนะครับ สถานที่เราขายนะครับก็บริเวณ หน้าวัด หนองปือข้างๆสระใหญ่นะครับ ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ นี่ครับจะมียางใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับฝั่งว่าทางนี้ก็จะเป็นสระใหญ่นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ มาหาซื้อแตงโมหวานๆสดๆของเราได้นะครับสดๆจากสวนนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหกนะครับอันนี้ก็ดูนะครับก็แตงโม ของเรานะครับสมชายไร่แสนสุขนะครับถ้าใครสนใจก็ ขายทั้งปลีกและส่งนะครับ แตงโมของเรามีทุก ไซส์มีทุกรุ่นทุกราคานะครับลูกเล็กลูกใหญ่ นะครับแตงโมของเราจะกรอบหวานเนื้อแน่นนะครับ ก็มีหลายราคาครับมีหลายราคา นะครับ มีสามห้ายี่สิบมีสิบห้าถุงละยี่สิบบาทก็มีลูกละหกสิบก็มีนะครับลูกบิ๊กๆนะครับ นี่นะครับลูกบิ๊กๆของเราลูกนี้บิ๊กใหญ่นะครับตัวนี้ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็จะเป็นเมืองนะครับเมืองบุรีรัมย์ ใครเข้ามาก็ไปทางสายสุรินทร์นะครับ ขี่รถผ่านมาก็แวะ มาสาย เข้าสวายจีกนะครับถ้าใครผ่านมาทาง สุรินทร์นะครับก็ผ่านแวะมาซื้อแล้วก็ ยูเทิร์นกลับตรงยักษ์ใหญ่ได้นะครับยักษ์ใหญ่ของเราก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มาเรียกหาเรียกซื้อได้นะครับ ของเรานะครับ
กิโลเท่าไหร่เนาะ
มาจากไหนเนาะนี่
แตงโมปลูกเองจ้า นะครับร้านขายผลไม้นะครับก็จะมาซื้อแตงโมของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นปลัดนะครับเสื้อสีเหลืองๆนะครับปลัดตำบลสวายจีก
ตัวนั้นตัวนั้นกับตัวนี้ลูกใกล้เคียงกันทำไมตัวนั้นตั้งหกสิบตัวนี้สามห้าใกล้เคียงกันไหม
<laughs> ปลัดก็ถามซื้อแตงโมนะครับ เพราะว่าจะจัดงานตรงนี้ก็จะมีงาน วันที่ยี่สิบแปดธันวานะก็จะมีงานสีเขียวเขาเรียกว่าตลาดนัดสีเขียวใช่ไหม เอ่อตลาดนัด ตลาดนัดเปิดวันที่ยี่สิบแปดธันวาตลาดนัดสีเขียว
แกลงชื่ออบรมแล้วแกไม่โอ้
ตำบล สวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมีตรงลานตรงนู้นนะครับ ใครสนใจก็มาสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าของหมู่บ้านเราปลูกเองทำเองกันนะครับ เป็นผักสดๆนะครับ ขายของราคาถูกนะครับ ในตลาด จนเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง นะครับ
ยังมีคนรู้จัก
แต่แปดวันที่เปิดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ สอง มกรานะครับ ก็มาหาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ
เออตรงน้องมันเราเข้าใจเลยมันไม่ได้ถามเราว่าราคาเท่าไหร่มันมันตีราคาให้เราอีก
ตลาดสด
รู้ของมัน
ๆนะครับ อันนี้ก็พ่อค้ามา ชิมความหวานของแตงโมนะครับ แตงโมดูที่ครับว่าลูกเล็กๆจะแดงไหมนะครับ
เอาทำไมไปเป็นโอ้ย
มีแต่คนรู้จักกันครับแต่มีแต่คนรู้จักกันอ๋อนึกว่าจะผ่า ไม่ได้ผ่านะครับเออไม่ได้ผ่านะครับนี่เอาแค่
แตงโมร้านนี้ดีกินวันนี้อร่อยพรุ่งนี้จ้า
<laughs> อร่อยวันนี้ จนถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ
อะไรทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้
อืม
เอากระเป๋า เอาแล้วทำไมมาจากตรงนี้ ตอนแรกว่าจะมาจาก
ก็สนใจก็มาเรียกซื้อเรียกหารับชม
ก็ของเก็บ
ได้นะครับ
ต้องทำป้ายใหญ่ๆทำป้ายไว้นี่มัน
กำลังกำลังหางบอยู่ <laughs> ก็มีเขาก็มีเอ่อ
ว่าไงพูดโอ้พูดอะไรเราไม่ได้ยินเลย
ตำบล ที่ตำบลนะครับเขาก็จะมาจัดหางาน จัดที่จะมา จัดซุ้มจัดอะไรนะครับ ที่จะมาจัดงาน วัน เอ่อ ตลาดไอ้เขาเรียกว่าตลาดสดใช่ไหมเออ
ย่า
ตลาดสดใช่ไหม
ตะกร้าลง
สีเขียวเนาะ
ตะกร้าเลย
เออตลาดสดตลาดสีเขียว นะครับ ก็มีมาดูงานนะครับ ตำบลนะครับเขามาดูงานกัน
เป็นรูปตะกร้าเลยอืมนี่เออเป็นรูปตะกร้าเลย
ครับ
เป็นลายเลย
เป็นงานระดับตำบลเลยนะครับ วันแรก ก็วันที่ยี่สิบแปด แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากฝากฝากนะครับ ฝากนะครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ ช่องสมชายไร่แสนสุขนะครับดู นะครับ ฝากช่องของเราได้แล้วก็ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็เอาบุญมาอุดหนุนได้นะครับ
กี่บาท คุณกี่บาท
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ทำไมเหลือแค่นี้ ชื่ออะไร